ครับในภารกิจถ้ำหลวงนะครับ การ collaboration ระหว่างทีม international ทีมไทย แล้วก็ทีมนักประดาน้ำในถ้ำนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจที่มีความหลากหลายหลายเชื้อชาตินะครับหลาย mindset นะครับ หลาย background เพราะว่าทุกคนเนี่ย มาจากพื้นที่หลายกัน มีความนึกคิดต่างกัน mindset ที่ต่างกัน การใช้ criticalthinking มาช่วยตรงนี้ก็คือว่าเราต้องมองว่า individual ครับเขาต้องการอะไรแต่ละคน แล้วเราจะเอาพวกเขาเนี่ย มาทำงานร่วมกันได้อย่างไร โดยที่ทุกคนสามารถไปสู่ objective ที่เขาตั้งไว้ตอนแรกได้ แล้วก็เขาสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้นะครับ นั่นก็เป็นหนึ่งในเทคนิค criticalthinking นะครับ คือ identify objective แล้วก็สร้าง process ของการทำงานนะครับ แล้วเราก็ follow through ครับระบบที่เราคิดไว้นะครับ ก็พอเราเริ่มทำงานลักษณะนั้นได้เนี่ยอย่างเช่น การเบี่ยงเบนทางน้ำเนี่ยนะครับ ปกติต้องใช้เวลานาน แต่เราก็สามารถทำทุกอย่างให้เสร็จได้ภายใน สองถึงสาม วันนะครับ ซึ่ง criticalthinking เนี่ยเข้ามาช่วยตรงนี้ได้อย่างมากเลยทีเดียวครับ criticalthinking เนี่ยเป็นเหมือน guideline นะครับ แต่ว่าการปฏิบัติปฏิบัติจริงๆเนี่ยเราจะรู้กับตัวเราเอง แล้วเราก็จะควรที่จะ modify ระบบการทำงานให้เข้ากับ personality ของเรานะครับ อย่างเช่น ผมยกตัวอย่าง บางคนนะครับ socialize ไม่ค่อยเก่งนะครับ ซึ่งจะใช้ technical เทคนิค criticalthinking แบบคนทั่วไปเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ เขาก็ต้องใช้ในเทคนิค criticalthinking ไว้ เราจะเข้าสังคมยังไง ถ้าเราเป็นคนไม่ชอบสังคมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับที่แสดงว่า criticalthinking เนี่ย process เนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะ work กับทุกคนนะครับ มันเป็นความ uniqueness ต่อตัวบุคคล ในส่วนของ criticalthinking นะครับ ผมก็มีได้ได้ได้รับบทบาทนะครับในการเขียนเรื่องภารกิจถ้ำหลวง แล้วก็เบื้องหลังของการสร้างสารคดีเรื่อง The Rescue กับ National Geographic นะครับ Studio ซึ่งเป็นผมเป็น Executive Producer อยู่ครับ ก็ผมหวังว่านะครับหนังหนังสือเรื่อง criticalthinking for Reasoned Decision Making เนี่ยนะครับจะเป็นหนึ่งใน tools ในการแชร์ experience ของฝั่งผม การทำงานฝั่งผมนะครับ แล้วหวังว่า audience เนี่ยจะนำเรื่องนี้ครับไปอ่านแล้วก็อาจจะมองเห็นว่ามี เทคนิค tactic ต่างๆ ที่เราใช้เนี่ยนะครับในการทำภารกิจต่างๆ เหล่านี้ในหนังสือเนี่ย ไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าภารกิจที่ audience เองต้องการที่จะทำในอนาคตนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวของ criticalthinking เนี่ย มีหลายเรื่องนะครับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับ โดยเฉพาะภาพต่างๆ ระหว่างการ ทำสารคดีเรื่อง The Rescue ของ National Geographic ซึ่ง ได้คัดเลือกเข้าไปเป็น shortlist ของรางวัลออสการ์ปีนี้นะครับ แล้วก็ได้เป็นนอมินีของ BAFTA Award ของปีนี้ด้วยครับ แล้วก็ถือว่าเป็นสารคดีที่ ดีที่สุดนะครับ The best documentaries of twenty twenty-two ครับ อีกอย่างที่จะฝากถึง audience นะครับในแง่ของการอ่านหนังสือ criticalthinking ฉบับนี้ครับอยากจะให้ put in mindset ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ knowledge เนี่ยมันไม่ได้ limit อยู่ใน classroom นะครับ knowledge เนี่ยมันไม่ได้ limit อยู่ กับองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย knowledge เนี่ยมัน available สำหรับทุกคนทุกฝ่ายนะครับ แล้วการที่เรามี process mindset ของคำว่า criticalthinking เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถทำสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องไปเรียนได้นะครับ โดยการที่เรารับข้อมูลข่าวสารจากแหล่ง Data ต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการ process ข้อมูล เราก็สามารถทำทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการครับ เพราะฉะนั้น criticalthinking เนี่ยเป็นหนึ่งนะครับใน tactic ใน guidance ใน guideline นะครับ แต่ไม่ใช่เป็น solution นะครับ solution เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเราเองที่ต้องเอาไป implement เอง ไปดูว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเราอย่างที่ได้เล่าไปข้างต้นครับ